สวัสดีครับมื้อนี้เฮาสิมาสัมภาษณ์ผู้ใช้ห้องน้ำจริงโรงเรียนบ้านหนองบากเลยครับ
เฮ้ย
เจ้าคิดว่าห้องน้ำโรงเรียนบ้านหนองบากเป็นจังได
ห้องน้ำโรงเรียนบ้านหนองบากดีครับดำเนินการตามนโยบายห้าสอของโครงการสุขาดี มีความสุข คันอยากรู้ว่าเป็นยังไง ป่ะเดี๋ยวพาไปเบิง สอที่หนึ่ง สะอาด แห้ง หอม สอที่สอง สะดวก สอที่สาม สบาย สอที่สี่ สุขอนามัย สอที่ห้าสวยงาม
ห้องน้ำโรงเรียนบ้านหนองบากบ่ธรรมดา สุขาดี มีความสุข